ไอ้ทิศ ยิ้มหมาพ่อมึงเหรอนี่กูอยู่นี่
สาธิตไม่ต้องตื่นเต้นนะทำเต็มที่ท่องไว้ทำเพื่อวงทำเพื่อแม่สู้ๆ
ไม่ต้องพูด รู้แล้วนะ
มึงไปดูที่ไอ้สาธิต มันแดกกาวกันมาทั้งคู่หรือไงคู่เนี้ยติดกันงอมงำเนี่ยกี่ปีกี่ชาติมึงไม่เคยเจอกันมาไงมึงรู้สึกยังไงไหมเนี่ย ถามจริง มึงรู้สึกเหมือนกูไหมมันใช่ไหม นี่ หน้ามึงไม่รู้สึกอะไรเลยหน้ามึงไบรท์ ดูไม่ออกนะ ดูกูดูไม่ออกว่ามึงเหมือนหวงยังไงไม่รู้
คุณสาธิตพร้อมแล้วนะครับเราจะทำการเทสเสียงแล้วนะครับ
ครับพี่ พี่เปิดดนตรีมาเลยครับ
สู้ๆนะ
แม่
เอ่อ พินคะเจมว่าเราออกไปคุยข้างนอกกันดีกว่า เจมว่า ในนี้เนี่ยท่าทางจะหนวกหูนะคะ
จะไปได้ยังไงล่ะคะสาธิตก็ยัง
ไปเถอะไป
เอ้ย
เจมมีเรื่องต้องคุยกับพินเยอะแยะ
มันคิดว่ามันหล่อมาก
สู้ๆนะ
โอ้ยไอ้ปลาดุกชนเขื่อนเอ้ย เอา เฮ้ยไอ้ทิศ มึงพร้อมไหมเนี่ยเอาจริงๆมึงอยากร้องเพลงไหมเนี่ย หน้ามึงอะไบรท์ ชุน ฮะ คิดโฟกัสที่ตรงนี้สิ
โอเค
คุณสาธิตพร้อมแล้วนะครับ
ไอ้ทิศ ยิ้มหมาพ่อมึงเหรอนี่กูอยู่นี่
เฮ้ย มันเข้าไม่ได้วะ
นั่นน่ะสิ
เออพี่ครับแป๊บหนึ่งครับผมยังไม่พร้อม
คุณสาธิตเป็นอะไรเปล่าครับ
คือโหผมยังจำเนื้อไม่ได้อะพี่
ฮะ จำเพลงของตัวเองไม่ได้
โหพี่นี่มันเวทีแรกของผมแล้วผมตื่นเต้นผมไม่เคยออกทีวี
ใช่ตัว
ถ้างั้นผมขอตัวไปทำสมาธิก่อนนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ
ใช้ก่อนนะครับ
นี่นะ พ่อจะได้จัดเนาะ
สาธิต ไปใส่
สิไปโทรหาอีแม่
แล้วพ่อล่ะลูกต้องตามไหม
พี่
อืม ดีสั้นๆเรียกมันเรียกหมาเลย
อะไรของเขาวะเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะเขาอาจจะยังตื่นเวทีอะค่ะยังใหม่อยู่อะค่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาค่ะ สักครู่นะคะ
เอองั้นเอาแชมป์เก่ามาเทสเสียงก่อนแล้วกันครับ